สบายดีพี่น้องทักทายสบายดียามแลงๆพี่น้อง ตะเวนไก่สิตกดินเห็นบ่พี่น้อง ปลาเฮาโตใหญ่แล้วบ่น้อ พอปิ้งแล้วบ่น้อ กินมักซีดาเลยพี่น้อง กินแต่มักซีดากับน้องเนยเบิดมื้อมื้อนี้นะ
แซ่บเหรอ
น้องเนยก็จักได้อีหยังดอกกับพ่อเพิ่น ได้กระโปงบักผ้าว่าซั่น สินก็ถือมาสองสามผืนบ่ได้ซัก เมื่อซักอยู่เที่ยง บ่ดาวเกลือปลาพี่น้อง
พวกบ่มี
มาแล้วเนาะเคาะปอกๆกันมาแล้วปลาน่ะ ให้น้องเนยจับซะบ่ เอาบักหอยเฮาก็มีแล้วนี่ดาวนี่
นี่ถ้ามาห้อยน้องนี่มันแก่นอยู่แล้ว
มึงดูพี่น้อง เป็นแผ่นเลย ป้าดน้องเนย
สบายดีพี่น้อง ไปเอาหัวเขาข้อ ตาเท่าอีนี่มันคือกินหลายแท้
ท้องมันจนเพเลยเนาะ ป้าดตัวใหญ่เลยได้พี่น้องเริ่มตัวใหญ่ละ อีกเดือนหน้านี่พ่อปิ้งเลยนะได้ อ้าวมื้อนี้ลืม
บ่ได้ไปเอา
บ่ได้ไปเอาปลา โอ้ที่ไม่ปลากินอีก
กินเฉย
ไอ้กินเฉย โอ้มื้อนี้คือบ่ใส่ชิ้นน้อยวะเอาเมื่อซักบ่ จ้า ผู้แลนก่อนแหละมาแม่น้ำสิถือให้เนย ถือชิ้นให้มา แล้วสิไปเขาไปเอางัวตัวใด
ยังไงพ่อแล้วมันสิกินยังหลายกระท่อง
ป้าโถท้องมันจะแตกเลยพี่น้องพุงงัวเฮานะ ป้าโถ แล้วไปเฮ็ดลูกมันได้เนาะเนยเนาะ โอ้ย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 พี่น้องเอ้ยโต๊ะคันแท่หน้าเมื่อกี้นี่สะดุดขอโทษขออภัยนำเป็นไร
จับจับจับนมมันด้วยฮะ
โอ้ไปสิดีดเตะน้องเนยเห็นดิ
เดี๋ยวหัวตัวนี้เจ๊อีกแล้ว
เนย เราจับยังมัน
จับนมมัน
<laughs> มันนุ่มอยู่นมมันน่ะ อุ้มมันขึ้นด้วยดาวหน่อยหนึ่ง
ขึ้นบ่ได้มันมานมันสิแทงลูก
มันหนักเนาะ กินเอากินเอางัวตัวนี้มันกินเป็นได ไม่รู้งัวตัวอื่นน่ะนอนเฉย แต่ว่าเพิ่นนี่กินเป็น
ไป
คอกพอแล้วพอแล้วผู้ท้องจนเบออก พูนแล่นแล้วพี่น้องพูนรีบๆแล้ว พูน ยังอยากเล่มอยู่
ไป
ตัวน้าพุงว่าเพิ่นมักน่ะนะ เออ เขาหน้าแคมเทียงเฮา แคมน้องเฮาก็งามอยู่ปีนี้กะ พอสิได้เกี่ยวนี่หนอนอยู่ดอก น้ำกะอ่าง สิมาหวานปุ๋ยเพิ่มอีกอยู่พังเบิ่งพี่น้อง
กินยังไง เบิ้งที่มันจะกินไป
เบิ่งสิได้ให้
เข้า จากจะดูแหละ
<laughs>
ไป ไปไป
แต่ตีไม่แห้งได้สงสารลูกมัน พูนนะ ลูกเพิ่นนะพี่น้องมันจะสิออกแล้วพวกนี้พูดเอเล่เอเล่อยู่จักสิได้กินหรือบ่แล้ว <laughs> คอคอคอ ไปไหมคอคอคอ
ลงมาด้วย
มามาน้องเนยมาเอางัวเขาคอกซอยพ่อ
แป้งทางเลยหมดแป้งของมันเนาะ
ฮะ พูดเพิ่นน่ะเข้าใจงัวอีกเด้อ
เดี๋ยวมันมาต้นไหน มันบ่ถือกัน
เออเนยเออสั้นๆ เออบ่ถือกันกับงัวอีมุมนี่ อ๋อ น้องเนยอยู่มาอยู่เลี้ยงงัวน้ำจนเข้าใจงัวเลยเบิ่งดู พูด
บ่แม่พูด
รักมันตัวนั้นบ่
มึงไง
<laughs> โอ้ยให้ก็เป็นอีกมึงดู
ไปทางพุ่น ไปทางพุ่น บ่ได้บ่ได้มึงนี่
ผูกเป็นอยู่บ่เนาะมันสิบ่รุดบ่เนาะ
อุ้ยยกมือ
ไปโลดไปโลดไปเอาตัวใหม่มา
เอาตัวดำๆผูกมา ผูกแม่ดำแม่ใหญ่ผู้เด้ ดำมาผูกมันสิออกเด้
อ๋อดอกมันเข่ามันบ่จัก
จ้าขอ ตอนนี้ก็อิ่มแล้วได้ อีมุมมันก็อิ่มได้สงสัยคันบ่อิ่มมันเล่มคักเล่มแน่ นี่เขาเฮาก็ได้ ผู้น้องเนยสิไปปล่อยมาอีกตัวหนึ่ง แต่เก่าแถวแคมๆมันคลองงัวนี่ มันอยากมีงูมานอนเผาเลยได้งูก็ได้ ฮะ มันเป็นอะไร อันเป็นอะไรมาไล่ชนร้อยบ่ มาไล่ชนเพิ่นเพิ่นว่า
<coughs> พอเลยนะนี่นะโอ้ย กินจนหมด มามา เข้า ไป รักอยู่บ่ได้จื้ออยู่บ่ มันน่าสิจื้อเองได้เวลามันเข้าไปมันพูดรัก
เออรักมันอยู่ทางใด
รักมันอยู่ใส่
เจ้าจื้ออยู่สรุปมาเขาคู่มือนะ จื้ออยู่ บ่
ฮะ
จื้ออยู่
เป็นหยัง
ง่วนผูกบนใดนี่
จื้อ ไป
อ๋อ
ย่าง
นึกว่าบ่จื้อเฮ้ย
เฮ็ดให้แล้ว
โอ้บ่ได้แดนเนาะ น้องเนยกำลังแกะมาแล้วพี่น้อง พูดต้องแกะตัวขอดอีกได้ เก่งแท้น้องเนยนี่ ทุดยอด ยังมือสาวก็เอาออกซอยยังมือแรงก็แกะงัวซอย นี่อยู่นำกันเป็นครอบครัวหนึ่ง มื้อนี้ครึ้มเบิดมื้อบ่เห็นหน้าแดดเลยว่า มื้ออื่นนี่เตรียมพี่น้องเอ้ย ฝนตกแน่นอนคิดว่า
แกยังหน่อยเนาะแกเชื่อ
แก้เสือกเพราะว่า
เห็นไปเฒ่าแก่เด็กก็แก่ได้
เออจื้อเบิ่งดูข่อยยังกัน ข่อยยังบ่ฮู้เลยว่าต้องแก้อะไรเดี๋ยวนี้นะ แล้วแก้ได้อยู่บ่ซะบัดนี้ แก้เสือกก็เป็นผู้ม้วนไว้อีกบ่วะ เออแล้วก็ม้วนเป็นบ่ลูก นั่นก็ไว้อีกนะมึงดูเห็นแม่เฒ่าเฮ็ดนั่นได้ก็เฮ็ดนำ พี่น้อง 3-4 ปี ช่วยเหลือทุกอย่าง พักหยัง พักเสียนงามแล้วบ่ แม่เฒ่าป้าไว้ใช้ลูก เดี๋ยวเพิ่นสิจื้ออยู่บ่เนาะเบิ่งเบิ่งแม่เฒ่าพาป้าไว้ใช้ นางสิหูอยู่บ่พี่น้อง ลองดู ขึ้นคอกก็ได้ อ๋อป้าไว้บ่นั่นบ่ อ๋ออีลาเห็นแม่เฒ่าป้าไว้บ่ลูก โอ้ยเบิ่งได้ดาวหูจักบอนไว้อีกได้ เออไปไปไปคอกลูกคอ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 ก ส้นดากน้องเนยไปเลย <laughs> นี่ได้พี่น้อง หุยหุยหุย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เออ ตัวได้มันชนมันนะตัวได้มันบ่ถือกัน
มุมกับสีเหลือง
มันเป็นอะไรนั่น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 เออมันเป็นอันนั่นบ่ มันอยากสูดใส่กันหรือบ่ โอ้ยมันคือแลนอันนั้นนะ อ้าวงัวมันแลนได้นะ <laughs> เอามันไล่กันบ่มาถือกันอีกเลย มึงเด้อมึงเด้อ เออแล้วบ่ถือบ่
มันจะได้ลูกตัวเทิร์กแล้วมันมักแลนงวดตัวนี้
ลูกมันพาหาวบ่
มันต้นมันโคตร
เออ เป็นแนวนี้เนาะ
อ่ะ ลูกจะแลนเยอะ
<laughs> สิได้ลูกโตเถิกว่าซั่น ได้หาวอยู่ดองๆอยู่นะเนยตกใจเบิด นึกว่าเพิ่นเป็นอีหยังซะดอก
อ้าวคิดห้าอันหนึ่งเนี่ย
เด้แล้วไม่น้ำไม่แหละ ไล่ให้พ่อดาวไว้ตัวน่ะมันสิกินข้าวได้ฮะ ไปไล่ทั้งก้นมันพี่เออ ให้พ่อดาวผูกมันได้มันสิกินข้าวกินข้าวไม่เฒ่าได้เลยข้าวกำลังงามอยู่ หุยหุยหุย เอามันแล่นได้เลย
ไหลมาไหลไหลก้นมา
ไล่ก้นมันบัดนี้ มันอยากหยอกเด้งัวก็ได้
ไหลก้นมา
มาไล่ช่อยเฮาแน่พ่อดาว บุญ นี่แหละฝนตกมากะพอได้มีหลังคาไว้มุงมันเนาะพอแบบว่า บ่เปียกฝน ยามมื้อเช้ามาเฮาก็เอาออก แต่ยามมื้อแลงก็เอาเข้าบางมื้อก็ทำให้เพิ่นเอาเข้าแต่ว่ามื้อนี้ ทำให้บ่ได้เอาเข้า แต่ช่วงเช้าเขาจะเป็นคนเอาออก อุ้ยเมียต่อนะมันอยู่แถวนี้อะไรนี่นะ นี่นะอยู่ในต้นโพนี่บ่จัก
มาว่าตอด ตอดง่วยบ่
เออโอ้ยมันตอดอยู่บ่เจ้าพ่องัวมันแล่นดูแม่มันตอดบ่จักเนาะ
เออเดียวกัน
เออแม่นอยู่ลูกมันน่ะ
แม่
เออเจ้าพ่อมันจะเรียกกัน เนยหูจักบ่โตสีดำๆเป็นลูกของตัวใด
แม่อีมุม
หูจักไอ้งัวชื่อแนวใดเนี่ยเดี๋ยวนี้นะ
ชื่อมุมกับชื่อเหลือง
โอ้ชื่อมุมกับชื่อเหลืองไผตั้งชื่อให้
ไม่เท่า
แม่เฒ่าตั้งชื่อให้งัวเป็นบ่
เป็น ถ้าก็ตั้งคือให้บักเหลือง
บ่แม่นอีเหลืองติ บ่ลูกมันสิออกมาใส่ชื่อแนวใดซะ
เอา
เรื่อง
ลูกมันบักเหลืองแม่มันน่ะอีเหลือง
อ๋อนั่นบ่
บักเหลือง
กระโปรงพระ
<laughs> เอาใส่นางสิเอาไปแหนอยู่เที่ยงอีกเดี๋ยวนี้นะ ลาเลยเด้อพี่น้องให้น้องเนยมาอาบน้ำขอบคุณหลายๆเบิดทุกคนที่เขามารับชมไว้พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง บ๊ายบายสาหัวเลยบ่ จ้าบ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า